ถ่ายรูปก่อน เป็นหลานยายต้องเป็นคนดี อย่าดื้อ เป็นเด็กดี รู้ไหม สงสารยายไหมเนี่ยไหมยายแขนข้างเดียวหากินเห็นไหม <laughs> ยายแขนข้างเดียวหากินเนี่ย
เปิด
เปิดทำไม นี่ไปเปิดมือยายทำไม อายเขาอายเขาปิดไว้คืนอายเขา
ไม่ได้
ปิดไว้คืนเอา
ไม่
มาเล่นแคนทำไมเนี่ย
ไม่
<laughs> เล่นแคนทำไมเนาะ
เดี๋ยวไปซื้อนมเลย
ยายก็ทำขนมขายเนี่ยขนม
เฮ้ยให้ไปซื้อนมด้วย
ทำขนมขายขนมกรวย
ขนม
ขายอยู่หน้า
กูด
วังพญานาคเห็นไหมวังพญานาคเนี่ย วังพญานาคสวยพญานาคสวยมาก เห็นไหมอยู่ไกลๆเลยพญานาคสวยสวย พญานาคสวยมาก ทำขนมขายเลี้ยงหลานเนี่ยหลาน แขนข้างเดียวก็สู้ได้ทำขนมได้ขายเลี้ยงหลานขายหมดบ้างเหลือบ้างวันนี้เหลือเยอะเลยเนี่ยไม่ช่วยซื้อหน่อยมา เหลือตั้ง160 บาทเหลือทั้งทุนเลยเนี่ยไม่ใช่แต่กำไรนะเนี่ย กำไรได้แล้วเหลือแต่ทุนพูดผิด <laughs> โอเค ลูกค้ามาซื้อแล้วนู่นๆเห็นไหม เห็นไหมยายมาซื้อของแล้วนะเห็นไหม
กินนมกว่า
นายยายนะไหนดูยายที่ยายมาแล้วนะ นู่น ลูกค้ามาซื้อขนมแล้วนะลูกค้าประจำ
ខ្ញុំរត់ ខាងអូយម៉ែណា
<laughs> เห็นไหม
តែខ្ញុំឡាប់មកយូរ។